พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีที่สสฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลระบุว่าไม่เจอพลเอกประวิตรในสภาว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับพวกคุณผมจะไปหรือไม่ไปมันผิดหรือเปล่าเมื่อถามย้ำว่าสสพรรคก้าวไกลประกาศถามหาพลเอกประวิตรกลางสภาพลเอกประวิตรจึงย้อนถามว่าถามหาทำไมถ้าอยากมาหาก็มาหาที่บ้านสิเมื่อถามว่าจะมีโอกาสไปพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่พลเอกประวิตรส่ายศีรษะปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้ ส่วนกรณีการเข้าพบนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวเป็นการส่วนตัวในช่วงบ่ายวันนี้นั้นพลเอกประวิตรบอกว่าไปคุยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่แน่นแฟ้นกันมานานและคุยเกี่ยวกับเรื่องของสองกระทรวงหลักที่พรรคพลังประชารัฐเป็นผู้รับผิดชอบว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้างรวมถึงแนวทางการแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย เมื่อถามว่าการเดินทางไปเพื่อกระชับความสัมพันธ์ใช่หรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เป็นทางการในฐานะที่รู้จักกันมานาน